แต่ที่กำลังจะไปนะฮะ
ไปแล้ววันนี้ผมว่าไปแล้วนะ
ไปแล้วเหรอ
นายกจะไปพรุ่งนี้แต่คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะตามข่าวหลายสำนักและของ
นะฮะ ครับ
SPACEBAR ด้วยเนี่ยนะ
ครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะฮะจะไปลาวฮะ
ก็ อ่า นะ มีกำหนดการเดินทางไปสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้
อ่ะก็ไปแล้วสิ
เพื่อ หารือด้านการจัดซื้อไฟฟ้าระหว่างลาวกับไทย
ครับ
นะในข่าวเขาบอกว่าการเดินทางไปลาวของนายพีระพันธุ์ครั้งนี้เป็นไปอย่างกระทันหัน ไม่มีกำหนดการล่วงหน้ามาก่อน นะแล้วก็อ้างถึงใน Facebook ของพี่ไพศาลพืชมงคลนะครับ
ครับ
เปิดเผยข่าวการไปลาวของนายพีระพันธุ์ผ่าน Facebook ว่า มีการประสานงานกันโดยใช้เวลาสั้นที่สุดไม่ถึงสัปดาห์ ผ่านสถานทูตลาวประจำประเทศไทย แต่ไม่มีรายละเอียดว่านายพีระพันธุ์จะไปพบกับใครเพื่อหารือเรื่องการซื้อไฟฟ้า มีรายงานอีกเหมือนกันครับ นะฮะคุณหนุ่มครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
รายงานว่านายหิมาลัยผิวพันธ์ที่ปรึกษานายพีระพันธุ์เป็นคนขอให้สถานทูตลาว ประสานงานกับกระทรวงการต่างประเทศลาวเรื่องเชิญนายพีระพันธุ์ไปเยือน
ครับ
โดยขอให้เป็นวันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤษภาคมหรือ สิบห้า สิบหก พฤษภาคมซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศลาวส่งหนังสือเชิญนายพีระพันธุ์ไปเยือนในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้าพฤษภาคม
อืม วันนี้ต่อเนื่องวันพรุ่งนี้ถูกไหมครับ
ฮะ ก็ไปสองวัน
นะก็ไม่แปลกอะไรนี่จะไปสิบสี่
นะ นะ
สิบห้าหรือจะไปสิบห้า สิบหกก็ไม่แปลกไม่ใช่เหรอ
แต่ช่างบังเอิญอย่างร้ายกาจครับ
ครับ
นะฮะสิบสี่ สิบห้า สิบห้า สิบหกอะไรเนี่ยมันคล่อมกันกับอยู่วันหนึ่งตามข่าวสัปดาห์ที่แล้วท่านผู้ชมคงยังจำได้ปปชครับปปช
ครับ
กรณีถุงยังชีพนะฮะที่ติดสติกเกอร์ชื่อของคุณพีระพันธุ์และมีผู้ไปร้องแล้วปปชเขาก็ตรวจสอบเสร็จสรรพแล้วก็เห็นว่ามีมูลมีจดหมายน้อยนะฮะเชิญคุณพีระพันธุ์ไปรับทราบข้อกล่าวหา
อ๋อ
อ่านี่คือข้อกล่าวหาจริงนะ
นะพูดง่ายๆก็คือปปชเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหานะฮะเป็นเป็นเป็นกระบวนการหนึ่งนะ
อ่า ในวันที่ อ่า ครับ
นะฮะต้องใช้คำนี้
สิบห้าพฤษภาคม
ครับ
เมื่อท่านมีภารกิจเดินทางไปต่างประเทศในห้วงเวลาดังกล่าวก็ไม่เห็นมีอะไรมากเนี่ย
ครับ
มันไปไม่ได้นะนี่คือบ้านเมืองต้องมาก่อนคุณหนุ่ม
อืม
นะฮะก็ต้องแจ้งไปยังปปชว่าก็อาจจะเลื่อนหรือว่าขอนัดหมายกันใหม่นะ
ครับ
อ่าอย่างน้อยที่สุดสามวันเจ็ดวันห้าวันก็ว่ากันไป
อืมนะฮะ
นะ ซึ่งสามวันเจ็ดวันห้าวันจะกี่วันก็ตามโทษหนุ่มนะฮะ
เอ๊ะ ครับ
เวลาแต่ละนาทีนั้นบางทีมันก็มีค่าอย่างมากนะ
เออ
อ่า
นะฮะ เอ๊ะคุณหิมาลัยผิวพรรณนี่ก่อนหน้านี้แกออกมาให้ข่าวและแกพูดนิทานเรื่องพิภพมัจจุราชใช่ไหม
โอ้โห เหยียบมดเหยียบยุงอะไรก็ไม่เป็นไรถ้าเรามี
ครับ
ความคิดที่เป็นกุศลกรรม
เออ นะฮะคือท่านท่านพิภพมัจจุราช
พี่พบมัจจุราช
นะฮะ โอ้โหนะฮะเป็นนะครับมาทำเป็นภาพยนตร์เอ้ยเป็นทำเป็นละครนะ
อืม
โอ้โหตอนนั้นนี่ติดกันงอมแงมเลยนะครับ
ก็คุณพีระพันธุ์ก็จะมีสองประเด็นครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ตอนที่ผมจัดรายการกับพี่โก้แล้วก็ก็เป็นข่าวไปหมดแล้วนะ
ครับ
นั่นก็คือหนึ่งกรณีถุงยังชีพที่เอาไปแจกช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะและมันก็ดูเหมือนไม่ใช่ดูเหมือนแล้วเขาก็บอกว่าเข้าข่ายเกี่ยวกับเรื่องของ จริยธรรมอ่ะ
ครับ
เพราะเอาชื่อเอาสติกเกอร์เอารูปเอาอะไรไปติดนะฮะมันก็เลยมีผู้ร้องไปที่ปปชปปชเขาก็ตรวจสอบแล้วก็พบว่ามันเข้าข่ายก็จะต้องเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งผมย้ำว่านี่คือขั้นตอนกระบวนการของปปชที่เป็นการเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งจะแตกต่างจากในส่วนที่เป็นข่าวสวหัวไม่หัวแล้วก็มีจดหมายไปแปะที่หน้าบ้านเนี่ยอันนั้นเนี่ยผมลงข้างทางนิดหนึ่งนะฮะเขาบอกว่า
ครับ
จะเรียกว่าไปรับทราบข้อกล่าวหาซะทีเดียวก็น่าจะไม่ใช่
ครับ
เพราะถ้าใครไม่ไปก็ถือว่า ไม่มีโอกาสที่จะชี้แจง ดังนั้นน่าจะเป็นเรื่องของการเรียกไปให้
อืม
ถ้อยคำหรือชี้แจงมากกว่าข้อกล่าวหา จะไปกล่าวหาเขาได้ไงในกระบวนการยังเริ่มต้นเท่านั้นเองอ่ะแต่ของปปชตรงนี้นั้นเนี่ยมันเป็นการไต่สวนเสร็จสรรพและพบว่ามีมูลก็เลยต้องเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาไม่เกี่ยวกับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีผู้ร้องไปอีกด้วยเหมือนกันก็คือกรณีการถือหุ้น
ครับ ครับ
สี่บริษัท
ครับ
นะถ้าใช้ภาษาชาวบ้านก็คือซุกหุ้นตรงนี้ก็มีปัญหาเรื่องขัดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีด้วยเหมือนกัน
โอ้
อืม
ครับครับนะฮะอ่ะ